การเห็นคุณค่าในตัวเองมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง สอง เห็นคุณค่าในความสามารถของตัวเอง สาม มีความคิดสร้างสรรค์ สี่ มีความกล้าแสดงออก ห้า มีลักษณะเป็นผู้นำ หก มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง เจ็ด มีความรับผิดชอบ แปด คิดแก้ปัญหาในทางบวก เก้า มองโลกในแง่ดี สิบ ยอมรับข้อเสียข้อดีของตัวเอง สิบเอ็ด การตั้งเป้าหมาย สิบสอง ให้โอกาสตัวเองและผู้อื่น สิบสาม ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น สิบสี่ เลือกเสพสื่อที่ดี สิบห้า พูดกับตัวเองในสิ่งที่ดีสม่ำเสมอในทุกๆวัน สิบหก ให้กำลังใจตัวเองและผู้อื่น สิบเจ็ด รู้จักเข้าใจตัวเอง และวิธีสร้างคุณค่าในตัวเอง ความแตกต่างระหว่างตัวเรา จะเป็นแบบที่ไม่มีใครเหมือนอยู่แล้ว หนึ่ง จงหาจุดแข็งของตัวเอง สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด และทำได้ดี สอง เรื่องเล็กๆ ที่เราภูมิใจในตัวเอง หรือสิ่งที่เราอาจมองข้าม สาม ให้อภัยตัวเอง การยอมรับและเรียนรู้จากความผิดของตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการเติบโตของเรา สี่ เคารพตัวเองและรู้จักปฏิเสธ จงเคารพในการตัดสินใจของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้มาก บางทีการเลือกปฏิเสธจากผู้อื่นและเรารู้สึกดี ก็ต้องเคารพในความต้องการของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ห้า เพิ่มคุณค่าในตัวเองด้วยการให้ การให้หรือบริจาคสิ่งของปัจจัยเพื่อสังคม เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผู้อื่นเห็นคุณค่าของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว หก กล้าเผชิญกับปัญหาด้วยความเข้าใจและมีเหตุผล เจ็ด รับฟัง เปิดใจกับผู้อื่นเพื่อพัฒนาตัวเอง แปด ยอมรับตัวเองและผู้อื่นทางด้านความคิดและความรู้สึก ไม่ตัดสินใครและไม่ตัดสินตัวเอง จะทำให้เราอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เก้า รู้จักชื่นชมตัวเอง หากเราเห็นคุณค่าในตัวเอง จะสร้างความมั่นใจในตัวเอง มีความมั่นคงทางด้านจิตใจ และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย สวัสดีค่ะ